สวัสดีค่ะอนันต์นะคะแล้วก็อยู่กับอันที่ช่องอนันต์ขายฟอร์ Channel นะคะ วันนี้เรามีนะคะกิจกรรมพิเศษนะคะ โชว์รูมพระราม 5 ของเราปล่อยรถทั้งหมด 22 คันนะคะ เป็นการปล่อยรถครั้งยิ่งใหญ่ของโชว์รูมพระราม 5 เลยนะคะ เดี๋ยวอันพาไปดูค่ะว่าวันนี้เราปล่อยรถอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศรอบๆกันค่ะ ในส่วนของตัวแรกนะคะจะเป็นตัว Everest Wildtrak นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว wrap สติกเกอร์นั่นเองนะคะ ตัวเทาแลมโบแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของคันที่ 2 จะเป็น Everest Titanium Plus ขับ 4 นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คันที่ 3 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว XL Plus สีขาวนะคะ แล้วก็ Stormtrak นะคะถัดมานะคะ แล้วก็ในส่วนของ อีกคันหนึ่งนะคะ ทั้ง2คันสีดำแล้วก็สีเทานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว XLS นะคะ ตัวแคปนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเรามีรถหลายรุ่นมากๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ตากล้องเขาแพนให้นะคะ วันนี้เราส่งมอบถึง 22 คันนะคะ ที่โชว์รูมพระราม 5 นะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ เป็นวันมหาฤกษ์สิริโชคนะคะสำหรับโชว์รูมพระราม 5 นะคะ เรามีรถส่งมอบให้ลูกค้าทุกรุ่นนะคะ ทุกสีนะคะท่านไหนที่สนใจนะคะ ที่จะออกรถนะคะกับโชว์รูมของเรานะคะ ที่มียอดส่งมอบวันเดียวถึง 22 คันนะคะ สามารถติดต่ออันได้ที่เบอร์ 0824967839 นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ การส่งมอบรถครั้งนี้นะคะ ถือว่ายิ่งใหญ่มากสำหรับ Ford RMA พระราม 5 นะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ